ฉันอยากจะถามเธอสักหน่อย ว่าเธอฝากท้องที่หมอไหน โรงพยาบาลไหน อย่าบอกนะว่าจนป่านนี้แล้วเธอยังไม่ได้ฝากท้องเลย
เออ
ฉันก็ว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะ เพราะท้องเธอแทบจะมองไม่เห็นเลย จากวันนั้นที่ตาทรงบอกฉันถึงวันนี้ก็น่าจะ3 เดือนแล้วมั้ง แล้วฉันสังเกตเห็นว่าเธอไม่ค่อยดูทนุถนอมหลานฉันเลย
มาค่ะ
แกคิดว่าฉันโง่นักใช่ไหมอีพิมพ์ ทั้งแกและตาทรงถึงได้มาหลอกฉัน แต่ฉันก็โง่จริงๆนั่นแหละ ที่ไปเชื่อน้ำหน้าอย่างแก
มาน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะคะ
ฉันเข้าใจผิดเหรอ แล้วแกลองบอกฉันสิ วันนี้มันคืออะไร?